สวัสดีครับทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะ ก็ หลังจากที่ปวดหลังมาตั้งแต่ตอนผสมปูน นะครับทำบันไดบ้านป้านงนะท่านตอนนี้ก็ อาการปวดหลังก็หายแล้วนะท่านดีขึ้นนะ มันหายตอนเมื่อวานนะท่านเมื่อวานช่วงประมาณสัก สิบโมงจะเข้าสิบเอ็ดโมงประมาณนี้ช่วงประมาณสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงประมาณนี้แหละ อยู่ๆมันก็หายนะอยู่ๆมันก็หายเองเลย นะซึ่งตอนแรกผมก็ คิดอยู่ โอ้ถ้าปวดหลังแบบนี้ตลอด น่าจะไม่ไหวนะวะ ก็เลย คิดในใจนะท่านอธิษฐานในใจ ต่อให้เราแบบ เอ่อไม่ ปีปีนี้ขอให้แบบ ไม่ต้องมีเงินทองอะไรมากมายขอแค่ หายปวดหลังก็พอนี่ครับและหลังจากนั้นมันก็หายนะท่าน คือคิดในใจว่าการที่เราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนี่คือลาภอันประเสริฐสูงสุดแล้วล่ะ นะขอให้มันหายปวดหลังแล้วกันจะได้ไปช่วยเหลือสังคมต่ออะไรประมาณนี้คือคิดอยู่ในใจนะ คิดอยู่ในใจคนเดียว แล้วสักพักมันก็เริ่มหายนะเริ่มอาการปวดหลัง ดีขึ้นตอนที่ผมทำไอ้นี่เมื่อวานนะท่านผม เมื่อวานเนี่ยตอนที่ผมทำไอ้ใบดันดินรถไถน่ะ อันนั้นผมหายนะผมจึงได้ทำนะ ตอนแรกผมก็ปวด ว่าจะนอนตอนแรกนะว่าจะนอนพักผ่อน อยู่ๆอาการปวดหลังต่างๆมัน มันหายมันหายวับไปกับตาเลย ครับหายไปกับตาเลย คือ ตอนแรกนะผมว่าจะใช้ไอ้นี่ด้ามนะท่าน นี่นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะว่าจะเอาอะไรมาด้าม นี่ทุกท่านตอนแรกว่าจะใส่อันนี้ <laughs> ว่าจะใส่อันนี้แหละเมื่อวานนี้ เพราะปกติตอนตอนที่ผม ทำงานเซเว่นนะผมปวดหลังผมก็ใส่อันนี้แหละเวลายกของอะนะ มันก็จะช่วย ไม่ให้เจ็บหลังนะท่าน เวลาเวลาเราใส่อันนี้เนี่ย มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยไม่เจ็บหลัง ลักษณะแบบนี้เหมือนเหมือนคนที่เขายกของหนักๆอะนะเขาจะใส่ อันนี้แหละ นี่ นี่เขาใส่แบบนี้ ถ้าถ้าเราใส่อันนี้เนี่ย มันจะไม่ปวดหลังนะทุกท่าน แต่เราจะถอดออกปุ๊บมันจะปวดนะ แต่ก่อนตอนที่ผมทำเซเว่นน่ะ ตอนที่ผมทำงานเซเว่นน่ะแต่ก่อนต้องเติมของเติมอะไรบ่อยๆเนาะ เดี๋ยวผมก็ปวดหลัง ปวดหลังตั้งแต่นู่นแล้วนะทุกท่านตั้งแต่ตอนที่ทำงานเซเว่นอยู่ เดี๋ยวทีนี้ มันปวดไม่หายทีผมก็ไปหาหมอ นะครับ นะผมก็ไปหาหมอ ว่าอาการปวดหลังของผมเนี่ยมันเป็นอะไรมัน หมอเพิ่นบอกว่า อาการปวดหลังเนี่ยมันเกิดจากการทำงานเดิมๆซ้ำๆยกของหนักบ่อยๆนะไม่มีวิธีการรักษา มีอยู่อย่างเดียวหมอบอก หมอก็ถามว่าทำงานอะไรแล้วทำไมถึงปวดหลังผมก็บอกทำงานเซเว่นยกของทุกวัน แล้วมี มีงานอื่นที่ ไม่ได้เกี่ยวกับยกของไหมบอกว่าไม่มี นะ มันต้องได้ยกของตลอด เออเพราะฉะนั้นหมอก็เลยบอกมันก็จะปวดอยู่ตลอดมันรักษาไม่ได้ถ้าเราไม่เลิกยกนะครับหมอแนะนำมาอย่างนั้น นะหมอก็เลยบอกถ้าอยากให้หายลาออกแล้วก็ไปหาทำงานที่มันไม่ต้องยกของ หมอบอกงี้ถึงถึงรักษาไปก็เท่านั้น มันไม่ได้หายขาด ตราบใดที่เรายังยกของอยู่นะครับ เออ ว่าเพราะตอนที่ผมทำทำงานเซเว่นเนี่ยผมต้องยกยกพวก น้ำดื่มพวก ของอะไรต่างๆเอาไปเติมวันละประมาณสัก อ่าสี่ร้อยห้าร้อยแพ็คยกน้ำน่ะ สี่ร้อยห้าร้อยแพ็คยกเติมน้ำอยู่อย่างนั้นน่ะ สมัยก่อน นะก็เลยใส่อันนี้แหละ นะครับใส่ ใส่อันนี้เวลาทำงานเขาก็จะใส่อันนี้ นะท่าน อืม ก็จะใส่อันนี้แหละเขาเรียกว่าบล็อกเนาะ บล็อกหลังนะท่านเอาไว้ใส่ เวลาทำงานต้องก้มๆเงยๆมันช่วยได้แล้วท่าน มันช่วยได้ ใส่แล้วมันจะไม่ปวดหลังนะครับ ใส่แล้วมันจะไม่ค่อยปวดหลังนะ เพราะฉะนั้นก็ตอนแรกอะผมว่าจะใส่อันนี้แหละ นะท่าน ซัก พอดีว่าไม่ได้ใช้งานนานแล้วเนาะฝุ่นเกาะผมก็เลยเอาไปซัก เอาไปซักแล้วก็เลยเอาไปตากสักหน่อย พอซักเสร็จแล้วประมาณช่วงสิบสิบโมงสิบเอ็ดโมงโอ้มันหายดีเลยทุกท่าน ก็เลยเออคงจะไม่ได้ใช้แล้วซักเอาไว้ <laughs> เออไว้ปวดหลังแล้วค่อยมาใส่ นะท่านอืมนะเดี๋ยวมันต้องมีแหละวันวันที่ปวดหลังปวดเอวแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาใส่ นะครับก็เวลาเราไปยกของทำงาน นู่นนี่นั่นเนี่ยมันก้มๆเงยๆวันนั้นอ่ะผมไป ผสมปูนแล้วยก ยกของหนักแล้วมันผิดล็อกนะทุกท่านมันก็เลยปวดยาวเลย มันจะมีจังหวะที่มันผิดล็อกอยู่ นะครับ ถ้าเรายกบางบางทีมันก็ไม่ปวดก็ไม่ปวดนะเหมือนวันเนี้ย ไปทำที่สำนักสงฆ์นี่ก็ยกหนักอยู่นะ ยกกระสอบ ยกไอ้ศาลาก็ ก็หนักอยู่นะ เออแต่มันมันเป็นจังหวะของมันแหละทุกท่าน อืมเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้คงไม่ได้ใส่ทุกท่าน อืม คงจะไม่ได้ใส่แต่ถ้าเราใส่แล้วมันดีนะสำหรับคนปวดหลังดีนะทุกท่าน พอเราใส่ปุ๊บอาการปวดหลังเนี่ยมันมันมันหายวับเลยนะ เออแต่ถ้าเราถอดออกปุ๊บมันก็จะกลับมาปวดเหมือนเดิม นะเพราะฉะนั้นถ้าคนปวดหลังอาจจะเข้าใจอันนี้สิ่งนี้ นะครับอันนี้ ก็ไว้ใส่ยามในยามที่ปวดหลังแล้วท่าน นะ อันนี้เป็นเบอร์ L นะท่าน เป็นเบอร์ L ของผมน่าจะต้องเป็น เอ็กซ์ แอล อ่ะ ต้องใหญ่กว่านี้หน่อยนึง แต่นี่ก็ใส่ได้ พอดีอยู่นะครับ เออ นะ เขาก็จะมีพวกเหล็ก อันนี้ด้ามเอาไว้นี่เห็นไหม เขาก็จะมีเหล็กตัวนี้ นี่ นี่เขามีเหล็กนะ นี่เขาจะมีแท่งเหล็กอยู่อย่างนี้ นี่นี่นี่ เอาให้ดู เป็นแท่งเหล็ก แท่งสแตนเลส นี่ เขาจะมีด้ามเอาไว้ เพื่อไม่ให้เรา ปวดหลังนะท่าน ด้ามด้านหลังเอาไว้นะ เพื่อไม่ให้เขาปวดหลัง นี่แล้วก็จะมีเป็นแท่ง ไอ้นี่เป็นคล้ายๆเป็นพลาสติกนะ มีเป็นพลาสติกงอได้ด้วยตรงนี้ แล้วก็มีเป็นแท่งเหล็กงอไม่ได้ เออ มีพลาสติกแล้วก็มีเหล็ก นะครับ เออ เอาโอเคนะท่าน ข่าวดีนะ หลังไม่ค่อยปวดแล้วเนาะนะดีขึ้นแล้ว ดีตั้งแต่เมื่อวานแล้วท่าน สำหรับ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงก็ขอบคุณมากๆนะครับผม นะ โอเค แจ้งข่าวดีก่อนเข้านอนนะครับ หลังไม่ค่อยปวดแล้วนะท่าน เออ เพียงแต่ว่าเวลายกอะไรเนี่ย อย่าให้มันผิดล็อกเนาะ แต่เราก็ไม่รู้หรอกมันจะผิดล็อกตอนไหนนะ บางทีมันก๊อกเดียวแล้วมันก็ปวดยาว สามสี่ วันเลย ปวดหลายวันมากเลยนะ ตั้งแต่บ้าน ตั้งแต่ผสม ผสมปูนเทบันไดบ้านป้านงอ่ะ คิดดูมัน มัน มันกี่วัน มันก็หลายวันนะท่าน นะครับ หลายวันเติบเลยนะ เพิ่งจะมาหายเมื่อวานช่วง ประมาณ สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงประมาณนี้มัน มันหายแวบไปเลยนะ เออ อยู่ๆมันก็ดีขึ้นเลยนะครับ นะ ก่อนเข้านอนนะครับ แจ้งข่าวดี เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ สบายใจหายห่วงพร้อมลุยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ